สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแลงกิสประกายแสง NuTTy นะครับผมมาตีบอสวันพุธกันนะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันเป็นบอสที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าผมอยู่ด่านที่ 10 นั่นเอง จะเป็นไงเชิญรับชมครับผม Richman Shop โน 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น โอเคแลงกิสนะครับ ที่มันง่ายเพราะว่ามันเป็นสีเขียวนะครับผมแอตตาสีแดงปราบได้อยู่แล้วนะครับผมนี่เลย แลงกิสเป็น attacker สีเขียวนะครับ ซึ่งตัวที่จะทำให้ อันดับพลังอันดับคะแนนเยอะขึ้น ก็คือตัว boost พลังตัว boost คะแนนนะครับ ก็คือยามิกับชาลอตสีแดงนะครับ ยามิช่วยน้ำชาลอตช่วยน้ำซึ่งผมมีนะ แต่ว่าไม่ได้ปั้นสุดไงคือสุ่มได้แบบ ไม่ได้ตัวแบบ 5 ดาวการ์ด5ดาวอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนี่เลยครับทีมที่ผมแนะนำนะครับผมคือผมจะมี 2 ทีมเหมือนเดิมนะครับ ทีมที่ผมใช้กับทีมที่หน่วยบอกมานะครับผมเหมือนคลิปที่แล้วเลย นะครับหน่วยบอกมาเนี่ยน่าจะได้คะแนนเยอะกว่าด้วยนะครับ แต่ว่าคือผมไม่ได้ปั้นบางตัวไงอ่ะเดี๋ยวผมลองทีมนี้ให้ดูก่อนนะครับผมซึ่งก็จะเป็นนำทีมโดย Black Asta นะครับ Attacker ไม่ใช่ Attack เป็น Defender สีแดงนะครับผม Black Asta แล้วก็ Grey นะครับ ก็คือประสานเพิ่มพลังป้องกันแล้วมาถึงก็ปาดเลย นะครับผมเพราะว่า มันก็ได้พลังป้องกันเยอะ ส่วนชาร์ลอตก็แปะ buff นะครับผมซึ่งชาร์ลอตก็ต้องใส่เซต speed นะครับผมเซต speed แต่ว่าตอนนี้ใส่เซตนี้อยู่ แต่ว่าชาร์ลอตที่ผมดูมา speed 112 นะครับ เยอะกว่า Black Asta ของผมนะ ซึ่งน่าจะแปะตัวแรกเลยเพราะว่า speed ของแม่มดก็109นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวลองทีมนี้ให้ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมบอกอีกทีมหนึ่งให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าทีมนี้จะเท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมกินอาหารด้วย ผมน่าจะได้แต้มเพิ่มเพราะว่า ครั้งที่แล้วผมไม่ได้กินอาหารไปนะครับผมซึ่งการกด auto ก็คือ มาถึงประสานเกรแอตตาปั่นชาลอตแปะชาลอตแปะก่อนแอตตาประสานเกร แม่มด ulti แล้วก็แอตตาปาดเลยนะครับผมแต่ทีเนี้ยคือถ้ามันถึงขั้น 10 แล้วอ่ะมันก็จะเก็บแต้มไปเรื่อยๆบอสน่าจะไม่มีวันตายนะครับผม บอสหรือบอสมีวันตายวะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยทำบอสตายนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ตั้งค่า skill ก็ชาลอตแปะก่อนนะครับผมเกรประสานนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปอ่ะมาดูกัน ว่าจะได้แต้มเท่าไหร่ กินอาหารด้วยนะ เพิ่มอัตรา critical 25% นะครับผม มาดูกันว่าได้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยววันนี้เสร็จเดี๋ยว พาไปจัดทีม จัดทีมแบบที่หน่วยแนะนำมานะครับผมว่าจะได้เยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับผม ตีใส่เกร เกรบอกประสานแอตตาครับปาดมาจังหวะนี้แล้วก็แม่มด ulti เลย ปาดไปเสร็จปุ๊บชาลอตแปะครับแปะเสร็จก็แอตตาก็ปาดครับ เปี้ยงไป3ล้านฮะ3ล้านอ๋อจะบอกว่าเลือดบอสมีวันหมดแต่ว่ามันจะรีกลับมาใหม่ มันจะรีกลับมาใหม่ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันจำไม่ได้ เพราะว่าไม่เคยทำบอสตายหรือเปล่าผมปล่อย auto ไงตอนแรกไม่ได้ดูเลย2สัปดาห์ก่อน อันนี้ชาลอตตุย ปั่นมาเหลือ 14% เหลือ 12% นะตรงนี้ ตีไปติดเลือดไหลฮะ ตีมาเหลือ 11% ครับ แล้วก็เกรก็ประสานกับแอตตาต่อครับตรงนี้ปึ๊บไป เหลือ 10% เหลือ 9% เอาล่ะแอตตาก็ปั่นครับ ตรงนี้ยัง 9% อยู่เกรกด skill 2 มาตีธรรมดามาครับแล้วก็ ulti จากแรงกรีดเปี้ยงมาโอเครับแรงแทกไหวครับ ulti แม่มดมา จึ๊บไปแล้วก็ แอตตายังไม่มี ulti นะ แอตตาทำการฟาดธรรมดาเลื่อนเหลือ 1% แล้วรีขึ้นมาใหม่เป็นรีเลื่อนขึ้นมาใหม่จริงๆด้วยฮะแปลว่าถ้าเกิดเราจะทำ damage สูงสุดเนี่ย คือแอตตาไม่ต้องใส่ของแทงก็ได้นะครับผมแอตตาใส่ของ attacker ใส่ของ ATK ก็ได้นะครับก็คือที่หน่วยแนะนำมานะใส่ของไอ้นี่เลยใส่ของแอตตา Black Divider ใส่ของแอตตาที่เป็นแอตตามืดนะครับผม มันน่าจะได้แต้มเยอะกว่าเพราะว่าเรื่องของการตีธรรมดาด้วยนะครับผม หรือไม่ก็ต้องกดมือตอนที่ แม่มดมี ulti พอดีแอตตามี ulti พอดีอันนั้นอ่ะก็จะได้แต้มเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็ต้องทำให้ชาลอต ถึกขึ้นกว่านี้ด้วยนะครับผมทำให้ชาลอตถึกขึ้นกว่านี้ด้วย นะครับเนี่ยแม่มด ulti อันนี้ผมปล่อย auto ให้ดูก่อนแล้วกัน นะครับผม ตีมาติด anti ก็ฟาดไปก็รุนแรงอยู่นะ แต่ถ้าจะให้แรงกว่านี้ก็คือต้อง ulti พร้อม ulti ulti ชน ulti นะ ulti ชน ulti นะครับผม แล้วก็จะหมดรอบไป อันนี้แค่ปล่อยเฉยๆได้อันดับ125แล้วนะครับผมอันนี้คือทีมที่ผมใช้นะต่อไปเดี๋ยวผมจะแนะนำทีมที่หน่วย แนะนำนะครับผมน่าจะได้แต้มเยอะกว่าซึ่งแต่ว่า ผมบอกเลยว่า ผมน่าจะไม่ได้ตีให้ดูเพราะว่า ต้องเปลี่ยนของนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีของเยอะขนาดนั้น
全てはクローバー王国の繁栄のために。
แล้วก็ไม่ได้ปั้นตัวสุดด้วยนะครับผม ก็จะเป็นทีมนี้ครับ
いい絵が描けそうな気がするよ。
แล้วก็แม่มด นะครับผม
お前が何者か
ส่วนแอตตาเนี่ย แอตตาใส่ของ
見せてやる。みんなと一緒だ。
Attacker ใส่ของนี่เลย แอตตา Black Divider นะครับผม ATK ก็จะมา 80,000 อัตราคี188 นะครับผม เดี๋ยวลองให้ดูก็ได้ <laughs> ลองดีไหมวะอ่ะลองดูก็ได้ แต่ว่าจริงๆมันต้องเปลี่ยน speed ด้วยนะอันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับปั่นก่อนแล้วค่อย ulti นะครับส่วน วิลเลียมเนี่ยก็ ulti ก่อนแล้วค่อย buff นะครับแต่มันจะ buff มันอาจจะไม่ได้มันไม่ได้ buff แอตตาไงคือต้องกดมืออยู่ดีนะครับผมต้องกดมือนะครับ แล้วก็นี่ริวนะฮะริวจะกดอย่างนี้นะครับส่วนแม่มดก็จะ2ก่อนแล้วค่อย ulti นะครับผม อย่างนี้เลยการจัด auto เป็นอย่างนี้นะครับผมส่วน เรื่อง speed นะครับผมคือแม่มดเนี่ยต้องใส่ speed 4เลยนะ speed 4แล้วก็ นี่นะอันนี้ผมมีแค่ speed 2นะครับ speed 4ที่หมายถึงก็คือ speed ดาว4ชิ้นนะครับแล้วเพื่อมันจะได้เปิดก่อนเร็วๆมันจะได้ป่าดเร็วๆนะครับแล้วก็ศิลาก็ speed เช่นกันนะครับผมส่วนแอตตาเนี่ย แอตตาก็ต้อง speed มี speed 2ด้วยนะซึ่งจริงๆผม มีไว้นะแต่ว่าไปอยู่กับใครแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้ set speed เดี๋ยวนะ จริงๆผมเคยทำไว้นะครับถ้าใครเคยดูคลิปผมนะครับแต่ผมเอาออก อยู่ไหน ว่าอันนี้อยู่อันนี้อยู่กับฟินลันนะครับผมอยู่กับฟินลัน นะครับผมจริงๆก็เอามาลงได้แหละนะครับผม ก็เอาไหมล่ะ <laughs> เอาดีไหมเอาเลยก็ได้ เอาอันนี้ออกนะครับผม แล้วก็ของฟินลันมาแทน ATK ก็จะลดลงไปหน่อยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็น crit rate นะครับ crit rate ไปที่ 200% เลยนะครับผม crit rate ไปที่ 200% เลย เดี๋ยวลองทีมนี้ดู speed ตอนนี้102นะ speed 102ส่วนแม่มด speed 109นะครับ speed 109 102กับ109นะครับผมแล้วก็ริวจริงๆก็ต้องใส่ของนะ เดี๋ยวลองหน่อยดีกว่าไหนๆก็ทำให้ดูแล้วลองหน่อยก็ได้ ริวก็ใส่เซต แล้วใส่เซตแท้งไปเลยดีไหม ผมว่าใส่เซตแท้งไปเลยก็ได้นะ ใส่ชาร์ลอตแป๊บเดียวก็แตกแล้วปะแต่ก็ใส่ก็ได้ สลับของกันได้อยู่ อันนี้ speed 107 107 107ก็ยังเร็วกว่าแอตตาอยู่ดี แอตตามัน102นะครับแล้วก็วิลเลียมนะครับวิลเลียมก็
私が仕切らせてもらうよ。
set speed นะอันนี้เซตไว้นะครับผมแต่น่าจะแตก อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับผมอันนี้จัดทีมอันนี้ผม ยังไม่กดมือแล้วกันกด auto ให้ดูก่อน แต่ถ้าเกิดอยากได้แต้มเยอะขึ้นเดี๋ยวกด auto ให้ดูก็ได้ <laughs> นะครับผม มาเดี๋ยวลองไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูด้วยว่าริวจะตายเร็วหรือเปล่านะครับผม มาลองดู ตีมา ตรงนี้ ulti วิลเลียมไปก่อนครับแล้วก็แม่มด skill 2แล้วก็แอตตาปั่นครับที่แอตตาต้องปั่นก่อนเพราะจะได้เพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองแล้วก็ ตอนที่แอตตาโดนตีจังหวะแรกโดนลด SP นะครับพอโดนลด SP ulti มันก็จะไม่ไอ้นี่ไง ulti มันก็จะ ไม่ทำงานเนี่ยแอตตา ulti หมด แอตตา ulti หมดหลอดเลือด SP มันหมดนะครับผม เนี่ย เรียบร้อยเลย นะครับผม ก็ต้องเฮ้ย ตายเลยเหรอ เดี๋ยว ตายเลยเหรอ ชิป เอาใหม่สิ เฮ้ยตายเลยเหรอโอ้โหแปลว่าปรับของงี้ตัวแอตตาบางมากนะ อุ้ยกด auto ไม่ได้ว่ะต้องกดมือว่ะ ต้องกดมือแล้วว่ะ เฮ้ยแต่แอตตา SP หายหมดอย่างนี้สวยเนี่ยอย่างนี้ทำทำไมเนี่ย <laughs> ทำทำไมเนี่ย แล้วริวอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมตั้งทีมใหม่ดีกว่า ทีมไหนดี ทีม3นี่แล้วกัน ออกก่อน แอสตานะแล้วก็วิลเลียมนะครับ แล้วก็ริว แล้วก็แม่มดโอเค
お前が何者か
อันนี้ตั้งไว้ก่อนเผื่อ
見せてみ。
เฮ้ยโหถ้าเป็นอย่างนี้ ต้อง buff ให้แอตตานะเนี่ย ต้อง buff ให้แอตตานะครับ ต้องกดมือแล้วว่ะ ไป ลองโหเมื่อกี้แอตตาตายอย่างไว ขอเอาของไม่ถึกมา โดนตีก่อนโดนลด SP ด้วยนะครับ ปึ๊บ buff มาแล้วก็ตีอันนี้ตีใส่วิลเลียมโอเคถ้าตีใส่วิลเลียมไอ้นี่ไม่ได้ก็ ประสาน ก่อนละกัน ตรงนี้แม่มด skill 2ครับ ริว ulti โอ้แต่อาตาเล็บมาก่อนว่ะ โอเค turn นี้อาจจะต้องริว2เลยนะครับผมจริงๆริวน่าจะใส่ set speed มาด้วยนะครับผม อันนี้ ulti คือเพิ่มความเสี่ยงที่ทำ 50% แล้วก็อันนี้ลดป้องกันแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงที่ได้รับ 20% โอเคเอาอันไหนดี เอา2ก่อนแล้วกัน ผ่านไป ลดพลังป้องกัน buff มาจังหวะนี้ เอาละแล้วนี้ buff ให้เฮ้ยถ้า buff ให้ต้า มัน จะเลย turn แม่มดปะวะ ลองดู เลย turn แม่มดว่ะ ทำผิด แปลว่าต้อง buff speed เทียบพอมันโดนลด speed มันมั่วไปหมดเลย อ่ะลองใหม่ลองใหม่ ต้องแม่มดต้อง ulti แล้วก็แอตตาปาดเลยแต่อยากรู้เหมือนกันว่าแอตตาปาดเลยเนี่ยจะทำให้เลือดเหลือศูนย์แล้วรีขึ้นมาใหม่เลยได้หรือเปล่าถ้าทำอย่างนั้นก็ จะดีมากๆเลยไม่ก็ต้องเรียง speed อย่างที่ผมบอกนะครับผมเรียง speed อย่างที่หน่วยผมบอกมา โอ้โหโอ้โห ตายเลยเหรอ รีเฮ้ยตายเลยเหรอเอาจริงเอาจริงเอาดีเอาดี เอางี้เลยเหรอ มา ลองอีกที ไปอะโอเค ไม่แตกแต่เกือบตุย งั้น buff เลยได้ไหมเนี่ย <laughs> กลัวโดนอีกทีหนึ่งตุยเนี่ย อ่ะภาษาไปก่อน โดนลด SP แต่ตาต่อไปวิลเลียมก็แตกแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วไม่ตาเมื่อกี้ วิลเลียมผ่านวะ เร็วป่าดเลย ตายครับเรียบร้อย อ่ะแม่มดลองดู ไม่ได้ buff จากวิลเลียมด้วย แม่มดต้องใส่ speed 4จริงป่ะ อ้าวแล้วนี่แตกไหมเนี่ย แตกครับโอ้โหแอตตายังไม่ทันได้ใช้ ulti เลย รู้แหละที่มันเอาวิลเลียมมา buff เพราะอะไรอย่างนี้แม่มด speed 4เลย เฮ้อ แม่มด speed 4เปลี่ยนของก่อน speed 4อยู่กับใครหนอ โนเอลก็มี วิลเลียมก็ได้ โนเอลแล้วกัน ยืมก่อนเปลี่ยนของมวยอะ <laughs> อ่ะ speed แม่มด109แอตตา102โอเค มา ดูซิจะยืนไหวเปล่า แต่ตาแรกยืนไหวแปลว่าเดี๋ยวเราลองไปเรื่อยๆจนกว่าแอตตาจะยืนไหวแล้วกันแล้วลองดูว่าปาดเราจะแรงขนาดไหนนะครับผม โอ้โหวิลเลียมแตกว่ะ โอ้โห <laughs> เสียงวิลเลียมลอยมาถึงตรงนี้เลย แปลว่ามันตีวิลเลียมตลอดเนี่ย โอ้แต่ตาแรกที่วิลเลียมรอด turn มาได้นี่ฟลุกใช่ไหม มา โอ้แตกอะโอ้ต้องลุ้นให้วิลเลียมไม่แตกไม่ก็ต้องเปลี่ยนของวิลเลียมอ่ะเนี่ย ไม่นะ ขอลองอีกที แต่ก็ประมาณนี้แหละนะครับว่าไปลองปรับดูนะครับไม่ก็เอาทีมแรกของผมอะนะครับแต่ หลายคนก็ไม่มีเกรใช่ไหม โอเคเตียตาละ ไม่โดนลด SP ด้วยสวยครับอันติอย่างที่ว่า โอเคมันไปตีอาตาก่อนก็ดีครับ จึบมา แล้วก็ แอตตาปั่นโอ้ยริวต้อง set speed ด้วยมึงเนี่ย ริวต้อง set speed ด้วย โอเคงั้นเราป่า2เลย จริงๆมันควรจะมี full buff นะครับผมทั้ง ulti ทั้ง skill 2ต่อไป buff ความเร็วเนี่ยแหละปัญหาเลย คือถ้าเกิดกด auto มันจะ buff ให้ริวนะครับผม ว่ะลอง buff ให้ริวดู แต่เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดอ๋อนี่ไงแต่ ulti ไม่ได้แล้ว อ๋อไม่น่าละมันถึงให้ ulti ก่อน โอเค โอเคเรารู้เรื่องแล้ว ไม่มันก็ไม่มี ulti ว่ะมันลด ulti หมดเลย โอ้โหแย่จัด เอาใหม่ แปลว่าริวต้อง ulti ก่อนแล้วก็วิลเลียมอ่ะ buff ให้ริวนั่นแหละตามกด auto เลย ก็คือกด auto เลยก็ได้ แต่ว่ามาถึงอ่ะ ต้องรอดจากการลด SP ว่ะ ต้องดูก่อนว่าจะเป็นยังไง แตกเงี้ย เฮ้ย มาลุ้นกันทุกคน ขอให้ผ่านขอให้ผ่าน ขอดู skill auto หน่อยสิโอเค กด auto ไปเลย รู้แล้วทำไมมาถึงต้อง buff ให้ริว ริวปาด ulti เสร็จได้ buff จากวิลเลียมมา skill 2ต่อแม่มด ulti แอตตาปาด แต่ว่าก็ต้องลุ้นให้วิลเลียมไม่ตายด้วย โอเคไม่แตกละ เอ้าแล้วมัน buff อันนี้ก่อนอ๋อโดนลด SP ปาดไปโอเคไม่เป็นไร แม่มด skill 2แอตตาปั่นโอเค buff มา วิลเลียมแตกแต่จะได้วิลได้ skill 2แม่มดได้ ulti และแอตตาได้ ulti ครับจังหวะนี้ ไป แตกไหม อ๋อ loop มาดีแล้ว loop มาดีแล้ว แค่อยากเห็นแอตตาปาดเท่านั้นแหละ <laughs> แอตตาแตกก่อนวะไม่งั้นแอตตาต้องไปเปลี่ยนใส่ของแท้งเหมือนเดิมเนี่ย แต่น่าจะได้แต้มเยอะคะแนนเยอะขึ้นแหละเพราะว่าเรามี full buff นะครับผม อันนี้ไม่ได้ ulti แล้ว ชึบไป เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ skill 2แล้ว skill 2มา turn 2 ulti ไปก่อนปึ๊บ เสร็จปึ๊บ buff มา buff ให้ริวริวได้ปาด skill 2โอเค loop สวยครับแต่ว่า mana หมดครับ mana หมด โอ้โห mana หมดแล้วรีใหม่โอ้โห ยากเหมือนกันเนี่ย ง่ายที่สุดกับยากที่สุด <laughs> ง่ายที่สุดกับยากที่สุด อ่ะรีไปเรื่อยๆเอาเรื่องอะเนี่ย ต้อง loop แบบตะกี้เนี่ยแต่แอตตาต้องไม่แตก โอเคอันนี้รอดแล้ว อันนี้รอดแล้ว วีดเปี้ยงมา แล้วก็แม่มด2แอตตา2โอเค buff วิลเลียมแตกแต่ไม่เป็นไรรอก่อนนะ หมด SP หมดอีกแล้วโอ้โหโดนลด SP ว่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดแอตตาครั้งนี้ไม่โดนลด SP แล้วแอตตาแตกนะเดี๋ยวเอาของแทงมาใส่เลยจะได้จบ <laughs> เดี๋ยวเราลองดูให้มัน full buff แบบเดิมก่อนแตกไหม อ๋อแตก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  ทำไงดีทุกคน กดไปเรื่อยๆเปลืองอาหารจัดๆกดไปเรื่อยๆ มาต่อเราจะเห็นหน้านี้ไปอีกนานนะครับผม บึ้ม โอเคไหว buff ให้ เร็วเร็ว ulti ปึ๊บ รึบ skill สอง skill สอง กรึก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  โอ้ โดนลด SP โอ้ต้องลุ้นให้ไม่ลด SP อย่างเดียวเลยเหรอวะ ทำไงถึงกันได้วะ <laughs> ทำไงถึงกันได้วะ buff มา โห loop เราสวยแล้วเนี่ย รอดู โดนลดไหม SP โดนลด SP ว่ะ ใช่ไหม เออ โดนลด SP ว่ะโอ้ยเมื่อไหร่จะไม่ลดอ่ะ ขออภัยนะครับทุกคนดูไปเรื่อยๆ <laughs> ลุ้นกับผมหน่อยอุตส่าห์เปลี่ยนของมา เออใช้ทีมเดิมก็จบแล้วจบคลิปไปนานแล้วเนี่ยอยากลองไงประเด็นคืออยากลองไง โอเค นี่ลดความเสียหาย ตืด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  ปึ๊บ โดนลดไหม แม่มดมีอันติแม่มดมีอันติ ไป ลุ้นให้อาตาไม่แตกก็พอ เออ แต่ ผมรู้แล้ว วิลเลียมพลังป้องกันเยอะกว่าโอเคกูเอาแทงก็ได้ วิลเลียมพลังป้องกันเยอะขึ้นมากกว่าได้ไงวะเนี่ย เพราะว่าแม่มดจะลด เลือดตัวพลังป้องกันเยอะที่สุดโอเค เอาของแท้งมาใส่ก็ได้ วิลเลียมจะแทงเยอะกว่าหรือว่าริวเมื่อกี้นี้ไม่เป็นไรอ่ะมาเอาของคืนเดิมกลับขึ้นมา โอ้โหเสียเวลาอีกทุกคนขอโทษ ขอโทษมา แม่มดไม่ลดเลือดแอตตาเฉย มาโอ้เมื่อกี้ลูปดีแล้วว่ะ ใส่ของแท้งจบมายิงมาที่อาต้าเลยเออนั่นแหละ ไม่น่าล่ะมันยิงที่ริวไอ้ยิงที่วิลเลียมวิลเลียมพลังป้องกันเยอะ ชัวร์ อ่ะตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวอย่าลด SP โดนไหมโดนว่ะ โดนลด SP เอาใหม่ มาดูกัน ปาดเท่าไหร่ ถ้าเราอันดับมากกว่า125แปลว่าเราทำได้เยอะกว่าเดิมดูแค่นี้พอ <laughs> ดูแค่นี้พอไม่ต้องดู damage อะไรทั้งนั้น โอ้ เป็นเรื่องแต่ครับ ลองไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ถ้าใครขี้เกียจเราก็ skip ไปข้างหลังเลย skip ไปท้ายคลิปเลย <laughs> แต่ผมชอบลองอะไรอย่างนี้อยู่ ชอบลองอะไรนะไม่ชอบ <laughs> ไม่งั้นก็คงมีคลิปยาวๆบ่อยๆแล้วอ่ะโอเคมาตรงนี้ลุ้นอย่างเดียวอย่าลด SP เรา จืบ แล้วก็มีอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโซล่านะครับผมเอาโซล่าไปเพิ่มพลังป้องกันให้แอตตาแล้วก็จะได้ปาดเลยก็เหมือนก็ได้เหมือนกัน บ้าป่ะ จังหวะนี้โอ้โดนลด SP อยู่ดีว่ะแม่มดไม่ได้ ulti แอตตาก็ไม่ได้ ulti ต้องลองจนกว่าจะไม่ลด SP ว่ะทุกคน ขอร้องละติดทีเดียว <laughs> แล้วก็มีเรื่องไม่ตายตีไปที่แอตตาก่อนก็ยังดี เนี่ยจะเจอหน้านี้ไปเรื่อยๆ ไป มา เติบ เปิบ เปียง ปั่น รุบ โดนไหม โดนอยู่ดีว่ะ ทำไงถึงจะไม่โดนวะมีคอมเมนต์ไหม คอมเมนต์กันหน่อยไหม ทำไงถึงจะไม่โดนหรือผมต้องไปอ่านสรรพคุณ skill มัน ถ้าโดนอัศนีพิฆาตแล้วจะโดนลด SP จนหมดโคตรเกรียนเลยว่ะ มา รึบ มันต้องได้บ้างแหละ หลายๆคนก็คงสงสัยคลิปทำไมมันนานจังวะ ผมลองอันเนี้ยแหละฮึบอย่าลด SP นะ ไม่ลดแล้วป่ะ โอเคไม่ลดแล้ว โอเคมาถึงเวลาแล้วทุกคน จะแตกนะ โอเคไม่แตกอันตีว่ะโอเคต้องใส่ของแท้งแล้วโอเคเหลือหนึ่งอ๋อรีเลยแปลว่าแรงกว่าโอเค แรงกว่าเดิม แรงกว่าเดิมแรงกว่าเดิม แล้วก็ไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเราลองกดมือเลยแล้วกัน กดมือเลยเพราะว่าอันติแม่มดกับแอตตาจะได้มาพร้อมกันนะครับ โอเคปั่น จะได้ปาดอีกรอบหนึ่ง จะได้ปาดอีกรอบหนึ่งไหมมาดูกัน มันลด SP เราเรื่อยๆอ่ะมันก็แย่เหมือนกันนะ อันนี้แม่มดเริ่มไม่ถึกแล้วด้วยเพราะแม่มดใส่ speed 4มา เผลอๆ ulti แล้วแอตตาตุยก็อาจจะเป็นไปได้นะแม่มด ulti และแอตตาตุยเลย จากอัศนีเนี่ย ไปยะเนี่ย ulti แม่มดมาโอ้ยตายก่อนไหมเนี่ยแม่มดไม่ตายว่ะ เกือบแตก โอเคได้ปั่นเสร็จ แม่มดได้ ulti พอดี แต่แม่มดแตกโอ้โห จบก่อนแน่เลยว่ะทุกคน หมายถึงว่า เราเนี่ย โอ้โห น่าจะได้น้อยกว่าเดิมละ เอาแล้วไม่มีอันตี ผ่านไป โอ้โหโดนลด SP นี่มันแย่จริง แตกแล้วเรียบร้อย บึ้ม เอือ ยังไม่หมดอีก เอือ127น้อยกว่าเดิม <laughs> โอเค เขาทำไงกันวะ โอเคผมว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ